สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
เราจะมาเล่นสเก็ตสนามจริงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ้านน้อย ช่องแม่ผมด้วยนะครับ
อ่า ไปดูกันเลย สนามอาจจะมีแต่ใบไม้นิดนึงเนาะ เพราะว่าฝนตก เอาเริ่มเลย เริ่มเลยวิโก้เริ่มเลยลูก สนามจริงนะคะ น้องวิโก้ก็จะมาฝึกสเก็ตบอร์ดอีกวัน ได้ไหม อันนี้ทำไมสูงจังได้ไหมลูก
ได้ครับ
เหรอ
ไปลองดูครับ
ลองดูเนาะ ระวังด้วยนะ
ครับ
ระวังด้วยนะ
เอ๊ะ แล้ว ได้แล้วครับ
มันมีแต่ใบไม้เป็นอุปสรรคไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีแต่ใบไม้มันเป็นยังไงได้ไหมวิ่งได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เหรอ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ
ครับ
ฝนมันตกใบไม้เลยหล่น
ได้ครับ
อ่ะ ลองเล่น มันไม่มีใครเล่นเลยวันนี้อ่ะ
ครับ ครับ จะเล่น ครับทำได้สองรอบครับ
ชึบ ปล่อยเลย
พอแล้ว ว้าว ว้าว
สนุกไหม
สนุกครับ
<laughs>
สนุกมากเลยครับ
สนามเป็นไงสนาม
สนามลื่นดีมากๆเลยครับ มีมีคนใจดีมาสร้างให้ด้วยครับ
มีคนใจดีมาสร้างสนามสเก็ตบอร์ด
ใช่ครับพื้นดีมากๆเลยครับ รอบหนึ่งครับ
มันสูงนะลูก
ครับ
มันสูงนะ
ครับ ครับ สู้สู้
ทำไมวิโก้อ่าทรงตัวได้ไม่ล้มอ่ะลูกลองบอกหน่อย
เราต้อง ฝึกทรงตัวครับ
ฝึก
เวลา เวลาเรา เราไถมาครับ เรากิ้งมาใช่ไหมครับเราต้อง ยืนให้ตรงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ลงมาอย่างสวยครับ balance ดีๆครับ
ไหนลองทำซิ
นะครับ อย่างนี้เลยครับ
แล้ว
ยืนอยู่นิ่งๆเลยนะครับ
อ่า อ่า
ขั้นแรกเราก็ฝึกทรงตัวกับอันเล็กก่อนนะครับ นี่ครับพามาดูเลยครับ
อ่า
ครับ ขั้นแรกครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ตั้งบอร์ดไว้ตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ถอยไปค่อยๆนะครับ อย่างแรกครับถอยไปครับ แล้วก็ ยืนเหมือนปกติเลยครับ ยืน ยืนแบบไม่ต้องเกร็งนะครับ สบายๆเลยครับ
อืม
ยืนสบายๆเลยครับ ถ้าคนชำนาญแล้วมันก็จะลงแบบนี้ครับ
เหรอ เนี่ยอาวิโก้ทำได้อะแม่ทำไม่ได้นะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ ขั้นแรกแล้วก็ไถมาเบาๆก่อนนะครับ ครับแล้วก็ยืนปกติเลยครับ ถึงมันจะไม่ลงไปตรงนั้นแต่ว่าเราก็ทำให้ได้ก่อนครับ
อืม
ครับ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ ไถไถเร็วขึ้นมาหน่อยครับ นะครับ ก็จะลงไปเลยนะครับ นะครับคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
<laughs> เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ <chuckles>
แล้วก็จะเก่งเหมือนที่ผมทำเลยนะครับถ้าฝึกไปเรื่อยๆนะครับ
อืม แม่เพื่อนมาละเพื่อนมาละ อืม
แล้วเราก็จะเก่งแบบนี้เลยนะครับถ้าเราฝึกนะครับ
อืม อืม
เย้ ส่งได้แล้วครับ
อ่ะลองขึ้นซิลองขึ้นซิ
พยายามอย่าเกร็งนะครับเราต้องยืนแบบสบายๆเลยนะครับ
เพื่อน
ครับ ยืนสบายๆเลยครับ ครับ ครับ เท่านี้เราก็สามารถ drop ramp ได้แล้วครับ
อะไรนะ
drop ramp ครับ
อะไรดอบแดม
drop ramp ก็คือ การลงอุปกรณ์ครับ นี่คืออุปกรณ์ครับ เขาเรียกว่า ramp ไงเขาเรียกว่า ramp ครับ
เหรอ อ้าวจริงเหรอแม่ก็ไม่รู้เนาะแม่ไม่เคยเล่น
เขาเรียกว่า ramp
แรม
แล้วเราก็ drop ตรงนี้ฮะ
เออ
drop ลงแล้วก็ลงไปเลยครับ
อ๋อเขาเรียกว่าหลอบแดม
ใช่ครับ
<chuckles>
ก็เลยเอามารวมกันครับ
อืม อ้าวระวัง
สะดุดก้อนหินครับ
สะดุดก้อนหินไหนก้อนหินน่ะ
ใช่ครับ
ไหนก้อนหินน่ะ
นี่
เหรอ
นะครับอุปสรรคของเรานะครับ
เอ้าแค่นี้ก็ล้มได้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันติดล้อได้ครับ
อ๋อ
ครับแล้วผมจะเอาใหม่นะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับแล้วก็จะสามารถ drop ramp ได้แล้วนะครับ อืม นะครับ สำหรับท่านี้นะครับ เราเราไถมาใช่ไหมครับ ขึ้นมาครับ เราไถขึ้นมาแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ มันจะเป็นการผูกตัว ให้ล้อของเราติดอย่างนี้ครับแล้วเราก็ปล่อยลงมาครับ มันก็จะไหลไปได้ง่ายๆนะครับ นี่คือเทคนิคน้อยๆนะครับ น้อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ
นักสเก็ตตัวน้อยกำลังบรรยาย
ครับ
<chuckles>
จะมาให้ดูนะครับดูครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรวมๆนะครับ โอ้ นี่ นี่ครับ ครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะลงนะครับ อย่างแรกครับ เราต้อง ไถลงมาค่อยๆครับ ไหลไหลลงไปครับปกตินะครับ ไม่ต้องไถมาแรงๆก็ได้นะครับ เพราะว่าไถมาค่อยๆก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเนินลงไปอยู่แล้วครับ ครับ อย่างนี้ครับไถมาค่อยๆก็ได้ครับ แทบไม่ต้องไถเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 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 แค่นี้นะครับ นี่ครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับ
นั่งได้ไหม
แค่ครับ
นั่งได้ไหม
อะไรนะครับ
นั่งได้ไหม
นั่งได้ครับ
<laughs>
อะไรนะครับ เยี่ยมครับ อย่างนี้ก็เป็นวิธีมือใหม่สำหรับครัวนะครับ
<laughs> อืม นั่งก็ได้ ไถก็ได้ <laughs>
นะครับ สำหรับ สำหรับมือมือที่เล่นมานานแล้วนะครับ ก็ไถลงไปได้สบายเลยครับ
อืม
เหมือนผมนะครับนี่ครับ ครับมันก็จะมีพวกที่ตมนะครับ มันจะมีพวกน้ำนะครับ มันก็จะติดรองเท้าของเรานะครับ ครับผมจะเล่นอีกทีนะครับ สนุกมากเลยครับ นะครับสำหรับใครอยากมาเล่นที่สนามตรงนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ
สนามนี้อยู่ไหนลูก
อยู่อุดรธานีครับ อยู่ที่สวนลิงนะครับ
อา
จังหวัดอุดรธานี
สวนลิง สวนธรรมชาติ
ใช่ครับ แต่ว่า
อำเภอกุมภวาปี
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าคนจะมาเล่นก็ ผมก็ไม่รู้นะครับถ้าถ้าคนดู ถ้าท่านผู้ชมที่ดูก็อยู่จังหวัดอื่นก็มาไม่ได้นะครับสำหรับที่คนดูที่อยู่อุดรนะครับตอนนี้
อยู่พื้นที่ใกล้
ใช่ครับ ดูผมอยู่ตอนนี้ก็มาได้เลยนะครับ
ๆ อา เพราะว่าบ้านพี่โก้อยู่อำเภอกุมภวาปี
ใช่ ที่ ใช่ครับ อยู่อุดรครับ
อา
ครับสนามก็ลื่นดีครับนี่ครับ
เออแต่วันนี้ฝนตกเลยมีใบไม้หล่นใช่ไหม
ใช่ครับนี่
ปกติพื้นจะสะอาดกว่านี้
นี่ดูดิ
เออใช่
ต้นไม้สูงมากเลยครับ
ปกติ สนามเราก็จะสะอาดกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อา
สะอาดมากๆเลยครับ
ค่ะ แล้วเพื่อนก็เยอะด้วยน่ะ
ใช่ครับแต่
เพื่อนอะไร เพื่อนสี่ขา
ใช่ครับ
ลิง <chuckles> ลิงเต็มไปหมดเลย
แล้วผมจะโชว์เทคนิคที่ผมฝึกมานานนะครับ
อา
ดูเลยนะครับ
เทคนิคอะไรอะ ที่ผมฝึกมานานน่ะ
นี่ครับ ผมจะโชว์ท่านะครับ เวลาเรา drop ramp นะครับ เราก็ย่อได้นะครับ
อา
เพราะว่าการย่อคือมันจะทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ
ย่อได้ อ๋อ เหรอ
ครับ ครับ สำหรับมือใหม่ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ได้เทคนิคแน่ๆนะครับ
นั่น
นี่ครับ
โอ้โฮ เก่งแล้ว
นี่ครับ อย่างแรกครับ
ได้เทคนิคแน่ๆครับ
นี่ครับ
อืม
ย่อแล้วก็ปล่อยลงมาเลยครับ
อืม วีโก้ก็บอกเพื่อน ๆ ด้วย ถ้าพอบ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ให้น้องวีโก้นักสเก็ตบอร์ดมือใหม่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อา
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องบ้านน้อยซอยลึก ช่องแม่ผมด้วยนะครับ
เพื่อ อา เพื่อเป็นกำลังใจ
ให้น้องวีโก้ที่อยากเป็นนักสเก็ตนะครับ
น่ะ เออ
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ